ទីគឺមេអៅយើងតាយាយយើងតែមនុស្សខ្លះឃើញគេបានឃើញគេខ្លួនយ៉ាងត្មាគឺត្មាឃើញនរភ្នែកលឿយគិតចិនងឹបតែឈឺតកបតតេត្នៃតេទីអនអុយបច្ចុប្បន្នអុយកើតត្រូវវិក្កតទៅវិដៃកើតនេះគឺសពងរុអវេជីមកកើតភពធរភីមកកើត ឧបង្គតរពីនេះបុណកម្មវាក៏ចកគុអយមធន្តតាក៏គុអយមរន្តតាມັນມັນទៅផងឃើញច្បាស់ឃើញបើមិនច្បាស់ឃើញក្នុងវាកម្មឬកម្មចូលហ្នឹងហៅថាកម្មติดจรวดព្រោះជំនោញាតញោមទាំងឡាយកတိសល់ចាយក្នុងល្អវត្តធម៌ពូចបើយុត្តប្រយុទ្ធប្រើអារាគឺធ្វើបាបមិនធ្វើបាបអូរណាធ្វើគិតធ្វើបាបតាធ្វើធ្វើបាបໃຫយ ก่อออยยို့ทัศนะปรับปรุงเป็นเครื่องก่อสติเตือนตนเองก่อปัญญาสอนจัดตนเองพร้อมด้วยយើងก่อโมติມື້ນີ້ນີ້ຄືຕາເປັນສິ່ງທີ່ประเสริฐສຸດประกอบມຽນเตียนມຽນສິນມຽນສະມາທິມຽນສະຕິມຽນປັນຍາຍັດຍົມນາທີ່ບ້ານກໍ່ມື້ນີ້ຫມໍກໍຄືຕາประเสริฐສຸດ แต่ผลของกรรมยิ่งเธอกรรมเธอเวรนของแม่เอวิญ้าก็ผลก็เตือนอย่างสมาตสมาเคยเคยเตือนจะกุยยำมันตามันเม่นยังนเตียนนะเคยจะบัติทิ้งรู้ใช่ไหมเนี่ยโยมทั้งหลายนาคือเธอบาปเธอกรรมของแม่เอวิ่คือดูถูกคือยำยี่คือแม่เอวิก็จะพระในบ้านเป็นสิ่งที่ประเสริฐแม้แต่การเธอพ้นแคบลืมก็ไม่ถาวร การเจิมเกิดการแต่ซาเกิดการดูแลเกิดให้สิ่งที่ดีก็คืออ ok ้อยนำใจไว้ต่อใหญ่โปรังเกิดเมียนใส่ยึงกับปม่ปันเมียนแต่ยึงเมียนครอบครัวกับเจียเมียนแต่ยึงเหมือนเมียนครอบครัวกับเจียคือกิจขันยึงผู้มีอุปการะก่อนก็คือเม่เอวยึงตะโกนผู้มีอุปการะ កតឧបការៈយើងយើងក៏គុណគុណឧបការៈតបថែនតបថែនដល់គុណនៃកត់ញាមោនេះគឺពលទីមានខ្ញុំកតញ្ញូទៅម៉ែអោតាន់កើតណោរស់មិនតែកើតងឹបតហើយយ៉ាងម៉ែអោតម៉ាងឹបតម៉ត់កតតម៉ាកាទិសុខាននៅទីណតម៉ាសាងកម្មດີកម្មគុណសົນកាអធិសុខានអោយកើតនេះថាទៅត្រខែងិតត្រខែងិតគឺកាអធិសុខានទៅអោយម៉ែអោយអោតេ มันน <ard> <es> anyway, ี ười, ่ส we ัมงานนี่เรี่มยังตมาเคยๆภายในครอบครัวคันตมาก็เคยสับกรรมก็เคยจนจะคู่ไอ้ยำชันตาตมามันเคอยั่วเหอะเพื่อยันโยมนาโมเปรียบเทียบคือจากสิ่งใดที่หลวงพ่อประสบพบเจอในตัวเองหลวงพ่อถึงพูดเรื่องคันโยมก็เรื่นเงินกีแต่ว่าคือแต่เราวหลวงพ่อก็กระติธรรมค่ะ បាកម្មមានមានមានរុបមានមានព្រេតមានមានស្វណ្ណក៏មានមានមែនតើយើងមិនទាន់ငិបក៏ឃើញថ្ងៃ3គីណាគឺក្តៅករឆាយខ្លួនក្វាយដៃលក់បោកមួយរយអឺទុកជាបាបបុណ្យគឺស្រីសុខกายសុខចិត្តกายសុខអាចសុខស្ទីសុខនោះគឺប៉ុនព្រោះចំណោះញាតញោមទាំងឡាយអ ôi មានសតិព្រឹកទៅសອນខ្លួនអឯង เนึ่งปฏนเใจกัน,นเราเนี่ก็อ้อยก่อนปฏิธรรมปรปีเรื่องจริงก็อ่อยปรีปัญนนิยายนิยายที่มีความจริงไวยอโยตระกิบอวยเจริญคือถ้าเราทําดีที่สุดกับพ่อแม่แล้วเอยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ตอนที่ท่านไปก็เราก็ทิศสุนุศนททำบุญทิศสุนุศลให้บิดามารดาก็คือทําบุญ ตอนมืดตามบุญตอนสว่างก็ตอนที่ท่านมีอายุอ,ายอยู่และกินข้าวกินปลานั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดตันยูเวทิตาคือพุทธบระทธรริสรที่ว่ติดากิสันเสรินแต่สำหรับคนอักตันยูรา,า,าคิกิษาบเชงติดากิษาทราบเชงหากินก็ไม่เจริญป็นคนที่ทำม่ดีกับพ่อแม่ที่ทำกองหลวงพ่อวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอ้ยันโยมทุกคนจเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพระคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ได้ตังใจปรารถนาะคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆมีสติปัญญาตนเตือนตอนนั้นแหละดีคือเราใหญ่โมก็สมคูรแกวเรียฮ้ยเอวังก็มีด้วยปะการะชนี้ตี